สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์กันประจำวันอังคารที่ 17 ธันวาคม เวลาอัดก็ประมาณ 1 ทุ่ม 10 นะครับ เมื่อวานนี้แท่งเทียนใน รายวันเนี่ยมันเป็นแท่งเล็กมากนะครับถ้าเทียบกับ ที่ลงมาก่อนหน้านะครับ แต่ว่ามันสามารถทำ low ได้เนาะ เมื่อวานนี้สามารถทำ low ได้แต่ว่าไม่สามารถปิดได้ แล้วก็แท่งเป็นลักษณะ sideway นะครับ ก็คือมีเนื้อนิดเดียว มีเข็มบนล่าง เป็น sideway นะครับ แต่ว่าเนื่องจากโมเมนตัมเนี่ยเป็นขาลงมาเนาะ แปลว่า sideway ตรงนี้อาจจะเป็นแค่การพักตัวเพื่อลงต่อนะครับ วันนี้ก็ลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วก็ ต้องรอดูว่าเป็นยังไงต่อ ตอนนี้เขาทำ low ไปแล้วนะครับ high ของวันนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถทะลุ high เมื่อวานได้เนาะ แปลว่าจริงๆโมเมนตัมยังเป็นขาลงนะครับใน daily แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่โซน sideway แล้วนะครับ โซนที่เราตีไว้เมื่อวานคือโซนพักตัวนะครับ กรอบนี้เป็นโซนพักตัว ตรงนี้เนาะ เป็นกรอบ sideway ที่พักตัวมาหลายวันเลยช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ดูยังไงเราก็อาจจะ ดูหาแนวสำคัญในนี้มีที่ไหนบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเราก็คือตามกรอบนี้เลยอาจจะ จะลบทำไม อาจจะแบ่งครึ่งไว้ตรงกลางนะครับ แบ่งครึ่งไว้ตรงกลางของก้อนนะก็จะเป็นแนวรับที่1เนาะ อันที่2เราใช้ volume profile ในการเช็คนะครับ ก็เอาจากแท่งนี้จนถึงแท่ง sideway ที่มันยังอยู่ในกรอบ เราจะได้แนวนะครับ POC อยู่ที่ราคา 2,641 นะครับ เนาะเราก็อาจจะตีไว้ก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นแนวสำคัญนะในก้อนนี้ หรือดูทั้งหมดทั้งก้อนก็ได้นะครับ ก้อนที่จะเป็นแนวรับของทั้งก้อนเนี่ยเราอาจจะย่อยเข้าไปเนาะ ตรงนี้เห็นไหมว่า volume peak เนี่ยมันมาอยู่แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เนาะก้อนแถวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แนวรับสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นแนวนี้เนาะ2632 ถ้าหลุดลงไปนี่ยาวเลยนะครับ ยาวเลยเนาะ อ่ะอย่างนี้มาดูต่อใน time frame ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง ใน 1 ชั่วโมงก็ยังคงลงต่อเนื่องเนาะ เมื่อวานนี้ถ้ามีใครได้ดูไลฟ์นะครับ ก็มีการ confirmation เนาะว่า หลังจากที่เราให้แนวในมุมมองทองคำเนี่ย เราสามารถไปดู confirmation ในไลฟ์ได้นะครับว่าหลังจากที่เจอมุมมองแบบนี้เราบอกว่ามัน test high ของ ชั่วโมงอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ 16 เมื่อวานนี้ตอนที่เราดูอ่ะมัน test อยู่ตรงนี้ เราลบไปแล้วเนาะ supply นี้นะครับ ไม่ได้ลบไปแล้วนะนี่อยู่ในโซนมากกว่า อ่ะตรงนี้เนาะ เมื่อวานนะครับ อยู่ตรงนี้เลยแล้วเราก็บอกว่าเขาจะทำยังไง ถ้าเขาหลุดจากกรอบเนาะลงไปเราจะเด้งมาเพื่อ sell เห็นไหม เนี่ยถ้าดูตามลูกศรนี้ที่ตีเมื่อวานนะครับ สีแดง เราก็ ไปดูของจริงเนาะก็หลุดลงมาปุ๊บเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็ลงต่อเนาะอันนี้คือเป็นลักษณะการ break out ออกจากโซนนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ทำ low อีกแล้วเนาะ low ใหม่เนี่ยมันอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้เราตีขึ้นมาบอกว่าเป็น swing low ที่หลุดลงไป ทีนี้เราดูยังไงต่อเราก็บอกว่าเราต้องหากรอบใหม่ในการวิเคราะห์นะครับ อย่างเงี้ยเราจะได้กรอบ time frame ชั่วโมงเนาะ high ล่าสุดมันจะอยู่ที่นี่นะครับ ที่ขึ้นไป test เมื่อวานเนาะแล้ว low ล่าสุดก็คือยังปัจจุบันยังคงเป็นอันนี้อยู่ ถ้าเอาตามหลักการที่ผมใช้ก็คือปัจจุบันยัง mark low ไม่ได้เนาะยังไม่เกิดการแท่งเทียนกลับตัวเลยนะครับ ทีนี้มันจะลงไปถึงไหน พื้นฐานเวลาเจอแบบนี้sideway แล้ว breakout เราก็หากรอบเลยครับเนาะวัด Fibo extension ขึ้นมา 1 ชุด เป้าทั่วไปที่ใช้กันก็ 161.8% extension เนาะเป้าลงจะอยู่ที่ 2,630 นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูแนวอันนี้ไว้แล้วกัน เราก็จะใส่ราคาไว้ให้เนาะว่าเป้าลงมาอยู่แถวๆนี้ แล้วก็ด้านล่างมันมีกรอบของ demand zone 4 ชั่วโมงด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับถัดไปที่เป็นเป้าลงของ extension เนี่ยเนาะ เราก็เป็นแนวนี้เลยเนาะ ประมาณ demand zone กับ 161.8%ก็ให้ไปไว้ที่ 2627 แล้วกันนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นแนวต้านเนาะ ถ้าเด้งขึ้นไปก็เป็นเป้าในการซ้ำออเดอร์ของเราเนาะ เช่น ตรงนี้ก้อนนี้ใน 1 ชั่วโมงนะ มี supply zone เกิดขึ้นใหม่นะ จากการที่มัน break out ลงมาใช่ไหม เราจะได้ supply ชุดนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น supply ของ 1 ชั่วโมงเนาะเราก็จะได้เป็นแนวต้านนะครับ ว่าถ้าเด้งขึ้นไปแถวนี้เราเป้าหมายของเราก็คืออยาก sell นะครับตรงกลางแล้วกันนะ ส่วนด้านบนหลุดไปก็จะเป็นก้อนนี้ อันเดิมอันเดียวกันเนาะยังไม่ได้ test นะครับ ก็ใส่ให้ไว้เท่านี้ตึ๊บมุมมองยังคงเป็นขาลงนะครับ เราตี regression channel ใหม่มาแล้วมาทำที่ low ใหม่นี้เนาะ ถ้าหลุด low ใหม่ก็เลื่อนนะครับ ขอบของ regression channel เป็นแนวต้านให้เราได้นะ เป็น trend line ที่เป็นแนวต้านให้เราได้นะครับ ก็ลองดูกัน ถ้าหลุดตรงนี้ไปมีแนวอื่นอีกไหมอ่ะลองดูใน 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงจะไม่สวยแล้วนะครับ4 ชั่วโมงเนี่ยจะมีก้อน demand ก้อนนี้แหละที่เราให้ไว้ที่ 2627 เนาะ แล้วถ้าหลุดลงไปก็จะเป็น swing low ละก็คือ 2612 ตรงนี้เนาะเราให้ไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับ 2 อัน แนวต้าน 2 อัน ถ้าหลุดขึ้นไปห้าม sell แล้ว มีโอกาสขึ้นไปถึงด้านบนนี้ ให้ไว้ ด้านบนอีกอันนึง ด้านล่างอีกอันหนึ่งมุมมองคือเด้ง sell นะครับ ยังไม่จบเนาะ ยังไม่ยอมจบดีวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ลองดูกัน แล้วถ้าใครไม่ทันไปถามในไลฟ์ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ